จัดบ้านอย่างไรให้เฮงให้ปังตามหลักฮวงจุ้ย ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย รายละเอียดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ชาวลัคนาราศีพิจิก อ้าว ฟังให้ดี นะครับ พิจิก ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน ก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ซินแสหมิงจะบอกให้ฟังแบบนี้ว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีของคุณสัปดาห์หนึ่งทีเดียว นะครับ แต่ก็มีวันที่ไม่ดีอยู่ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง แต่ภาพรวมๆถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งของชาวลัคนาราศีพิจิก แม้ว่าคุณจะมีรายจ่ายเยอะ หรือจะจุกจิกกับเรื่องของรายจ่ายอยู่บ้าง แต่นั่นก็หมายความว่าคุณก็ยังมีงานหรือมีอะไรที่ดีๆเข้ามาตลอด การเงินจะไม่ขาดมือนะครับ และชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับ ดาวอาทิตย์และดาวพุธ ทับลัคนาจะอยู่ไม่ติดที่นะ อาทิตย์ทับลัคเนี่ยโบราณเขาบอกว่าชอบจะเดินทางไปโน่นมานี่ตลอดเวลา หรือถ้ามันไม่ได้เดินทางมันจะร้อนรุ่มอะไรอย่างนี้แหละ เออ นั่นแหละดาวอาทิตย์มันทับลัคเนี่ยมันทำให้เราจะอยู่ไม่ติดที่อาจจะต้องเดินทางไปโน่นมานี่อะไรอย่างเนี้ยนะ นะครับ แล้วก็ดาวพุธเองเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นะครับ มาทับลัคด้วย ดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย เป็นไปได้ว่าอาจจะมีลาภผลที่ดีจากทางไกล หรือลาภผลที่เราไม่ได้คาดคิดเข้ามาก็ได้ วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสสี่วันนี้ดีตลอดนะครับ มีความแฮปปี้ดูเหมือนกับว่างานหรือภาระใดๆที่คุณรับผิดชอบอยู่ คุณก็จะทำให้มันสำเร็จได้อย่างดียิ่งขึ้น เหมือนกับกำลังเริ่มที่จะเดาทางถูกว่าต้องทำอย่างไรต้องจัดการอะไรยังไงกับเรื่องของงาน แล้วก็พยายามอย่าไปวันแมนโชว์นะครับ พยายามหาคนเข้ามาช่วย นะครับ หาที่ปรึกษาที่ดี แต่งานยังไงก็จะไปในทางที่ดีนั่นแหละนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับ วันศุกร์ก็ยังแฮปปี้ดี วันเสาร์เป็นวันที่ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องเดินทางไปไหนในวันเสาร์ ขอให้ระมัดระวังรอบคอบ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง งดได้ก็งดนะครับเพราะว่าเออเป็นวันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะหรือถ้าเกิดจะมีการเดินทางก็จะเป็นการเดินทางที่เราหงุดหงิดไม่น้อยเหมือนกัน วันอาทิตย์ก็แฮปปี้ขึ้นนะครับ เป็นวันที่คุณสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้น ภาพรวมๆอ่ะถือว่าชาวลัคนาราศีพิจิก นะ ในสัปดาห์หน้าถ้าไม่นับวันเสาร์นะ ถือว่าดีแทบจะต่อตลอดทั้งสัปดาห์เหมือนกัน อะไรที่มันขลุกขลักหงุดหงิดจุกจิกใจมาก่อนหน้านี้ก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางขึ้นนะครับ ก็สบายใจขึ้นนั่นแหละนะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานเริ่มจะเข้าที่เข้าทางขึ้น เพราะก่อนหน้านี้แม่งทั้งพุธทั้งอาทิตย์ไอ้ห่าก็เดินเป็นวินาศร่วมกับอังคารจุกจิกใจหายเลย ชาวพิจิกเนี่ยเพิ่งจะแฮปปี้ขึ้นตรงนี้แหละนะ ส่วนในเรื่องความรักนะครับคู่ครองคนรักก็นะครับไปอยู่ในภพการเงินจะนำโชคดีมาให้ความรักดีนะครับมีความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋ากับความรักมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ส่วนคนที่ยังโสดนะครับความหมายอธิบายแปลกมากว่าอาจจะไปเจอรักต่างวัยหรือคนที่อายุมากกว่าหลายปี นะครับอายุมากกว่าหลายปีเลยนะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงสัปดาห์หน้าโชคดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล